ตอนที่สิบหก คู่เวร คู่กรรม ผลที่เกิดแต่กรรมใด ย่อมตรงกับกรรมที่เป็นเหตุแห่งผลนั้นเสมอ เช่น มีอายุสั้นเพราะเบียดเบียนผู้อื่น ความขี้โรคย่อมเกิดแต่ความเบียดเบียน ความขี้โรคเป็นผลตรงกับกรรมที่เป็นเหตุ คือ ความเบียดเบียน ความเบียดเบียนทำให้เกิดความไม่เป็นสุข ความขี้โรคก็เป็นความไม่เป็นสุข ผู้ทำเหตุคือความเบียดเบียน ก็ย่อมได้รับผลเป็นผู้ขี้โรค ไม่มีสุข ผลย่อมตรงต่อเหตุดังนี้ มีอายุยืนเพราะไม่เบียดเบียนใคร ความมีอายุยืน มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง ย่อมเกิดจากแต่ความไม่เบียดเบียน ความมีอายุยืน มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง เป็นผลที่ตรงกับกรรมที่เป็นเหตุ คือความไม่เบียดเบียน ความไม่เบียดเบียนเป็นการทำให้มีความสุข ความเจริญอายุ ความมีอายุยืน มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง ผลย่อมตรงต่อเหตุดังนี้ มีจิตเบิกบาน ผิวพรรณผ่องใส เพราะมีศีล ความมีหน้ามีตาเบิกบานแช่มชื่น ผิวพรรณผ่องใสงดงาม ย่อมเกิดแต่ความมีศีล ความมีหน้าตาเบิกบานแช่มชื่น ผิวพรรณผ่องใสงดงาม เป็นผลที่ตรงกับกรรมที่เป็นเหตุ คือความมีศีล ความมีศีลทำให้มีจิตเบิกบาน แจ่มใส เป็นสุข ความมีหน้าตาเบิกบานแช่มชื่น ผิวพรรณสดใสงดงาม แสดงถึงความมีจิตใจเบิกบาน แจ่มใส เป็นสุข ผู้ทำเหตุคือความมีศีล ก็ย่อมได้รับผล เป็นผู้มีหน้าตาเบิกบานแช่มชื่น ผิวพรรณผ่องใสงดงาม ผลย่อมตรงต่อเหตุดังนี้ มีจิตใจเศร้าหมอง ผิวพรรณไม่ผ่องใส เพราะไร้ศีล มีหน้าตาผิวพรรณเศร้าหมองไม่ผ่องใส ย่อมเกิดแต่ความไม่มีศีล ความมีหน้าตาผิวพรรณเศร้าหมองไม่ผ่องใส เป็นผลตรงกับกรรมที่เป็นเหตุ คือความไม่มีศีล ความไม่มีศีลทำให้จิตใจเศร้าหมอง ไม่เบิกบานเป็นสุข ความมีหน้าตาผิวพรรณเศร้าหมองไม่ผ่องใส แสดงถึงความมีจิตใจเศร้าหมอง ไม่เบิกบานเป็นสุข ผู้ทำคือความไม่มีศีล ก็ย่อมได้รับผล เป็นผู้มีหน้าตาผิวพรรณเศร้าหมอง ไม่ผ่องใส ผลย่อมตรงต่อเหตุดังนี้ เกิดในชาติตระกูลดี เพราะมีความอ่อนน้อม ความได้เกิดในชาติตระกูลสูง ย่อมเกิดแต่ความอ่อนน้อม ต่อผู้ควรได้รับความอ่อนน้อม ความได้เกิดในชาติตระกูลสูง เป็นผลที่ตรงกับกรรมที่เป็นเหตุ คือความอ่อนน้อมต่อผู้ที่ควรได้รับความอ่อนน้อม ความอ่อนน้อมต่อผู้ควรได้รับความอ่อนน้อม ย่อมทำให้ได้เกิดในชาติตระกูลสูง ความได้เกิดในชาติตระกูลสูง จะทำให้ได้รับความอ่อนน้อม แตกต่างจากความเกิดในชาติตระกูลต่ำ ผลย่อมตรงต่อเหตุดังนี้ เกิดในชาติตระกูลต่ำสัก เพราะขาดหลักคือความอ่อนน้อม ความได้เกิดในชาติตระกูลต่ำ ย่อมเกิดแต่ความไม่อ่อนน้อม ต่อผู้ควรได้รับความอ่อนน้อม ความได้เกิดในชาติตระกูลต่ำ เป็นผลที่ตรงกับกรรมที่เป็นเหตุ คือความไม่อ่อนน้อมต่อผู้ควรได้รับความอ่อนน้อม ความไม่อ่อนน้อมต่อผู้ควรได้รับความอ่อนน้อม ย่อมทำให้ได้เกิดในชาติตระกูลต่ำ ความได้เกิดในชาติตระกูลต่ำ จะทำให้ไม่ได้รับความอ่อนน้อม แตกต่างกับความเกิดในชาติตระกูลสูง ผลย่อมตรงต่อเหตุดังนี้ พรั่งพร้อมด้วยสมบัติ เพราะเป็นผู้รู้จักการให้ พรั่งพร้อมด้วยสมบัติ ย่อมเกิดแต่ความบริจาค ความพรั่งพร้อมด้วยสมบัติ เป็นผลที่ตรงกับกรรมที่เป็นเหตุ คือความบริจาค ความบริจาคเป็นเหตุที่จะทำได้ จะต้องมีความพอใจระดับหนึ่ง และมีความเมตตากรุณาในระดับหนึ่ง ซึ่งนับเป็นสมบัติของใจ สมบัติของใจ คือ ความพอ และความเมตตากรุณา ที่ประกอบด้วยการสละบริจาคเป็นกรรมฝ่ายเหตุ มีความพร้อมด้วยสมบัติเป็นเหตุ ผลย่อมตรงต่อเหตุดังนี้ ขาดแคลนยากไร้ เพราะไม่เคยได้ให้ไว้ก่อน ความขาดแคลนอันเกิดแต่ไม่มีการบริจาค คือ ไม่ได้ทำเหตุ คือการบริจาคที่จะให้เกิดผล เป็นความไม่ขาดแคลน ไม่ได้ทำเหตุที่จะให้ผลเป็นความพรั่งพร้อม แม้ทำเหตุแห่งความพรั่งพร้อมไม่ขาดแคลน ย่อมได้รับผลเป็นความพรั่งพร้อม ไม่ขาดแคลน ผลย่อมตรงต่อเหตุดังนี้ ก็จบไปแล้วนะคะ บทที่สิบหก หวังว่าจะมีประโยชน์นะคะ หากผู้ใดอยากมีคู่เวร หรือว่าคู่กรรม ก็สร้างเหตุและปัจจัยให้ตรงกันนะคะ จะได้มีคู่ที่เป็นทั้งคู่เวรและคู่กรรมไปด้วยกันค่ะ หากเราสร้างเหตุเช่นไรก็ย่อมได้รับผลเช่นนั้นนะคะ และพบกันใหม่กับหนังสือเสียงทุกวันอังคาร วันพฤหัสบดี และวันเสาร์ค่ะ